ยอดขายไม่เท่ากับยอดคนดูค่ะ และยอดคนดูไม่เท่ากับยอดขาย คุณอยากฟังความจริงไหมคะ ยอดตัวเลขอะที่คุณแบบลุ้นว่าทำไมไลฟ์นี้ฉันไม่มีคนมาดู 30 คน 50 คน 100 คน คุณเคยเห็นแม่ค้าออนไลน์แต่ละคนใช่ไหม แล้วเขาไลฟ์สดใน Facebook เขาไลฟ์สดใน TikTok แล้วคุณก็เห็นว่าเขามีคนดู3คน 5 คน แล้วตอนที่เราไปดูเราก็แบบ มีคนดู3คน 5 คนเอง <laughs> หัวเราะเยาะเขานู่นนี่นั่น แต่คุณรู้ไหมไอคนที่ไลฟ์สดคนดู 3 คน 5 คนอะกำไรหลักแสนทั้งนั้นค่ะทุกคน ว่าสิ่งที่คุณเห็นน่ะด้วยตาคือจำนวนคนดูมันไม่ได้เท่ากับจำนวนยอดเงินในกระเป๋าตังค์คุณนะแม่ค้าออนไลน์ที่คุณดูว่าเป็นอาชีพที่แบบเนี่ยนะออกมาไลฟ์ขายคอลลาเจนเนี่ยนะออกมาไลฟ์ขายคอลลาฟิลเนี่ยนะออกมาไลฟ์ขายกันแดดขายสครับเนี่ยหรอจริงหรือเปล่ากำไรหลักแสนมันอาจจะดูไม่เก๋อะเนาะมันอาจจะดูแบบไม่ได้ดูดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณรู้ป่ะกำไรหลักแสนนะคะ